ไม่ยังสับสนเพราะว่าที่ผ่านมานั้น
กินแล้วไม่แซ่บ
อ๋อ
ยังไม่ได้เป็นการเริ่มต้นฉีดอย่างเป็นระบบนะครับของวันศุกร์นั้น
สาหร่ายพวงองุ่นนะจ้า
ของวันอาทิตย์นั้นตัวเลขผู้ที่ฉีดได้นั้นประมาณ สองหมื่น กว่าๆไม่เยอะแต่วันนี้นะครับช่วงครึ่งเช้าของวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับผู้ฉีดวัคซีนไปนะครับการเริ่มต้นฉีดวัคซีนวันนี้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ทำยังไงดิ
ขณะเดียวกันโดสสองเข็มสองก็เป็นเงิน สามพันแปดร้อย บาทนะครับรวมค่าวัคซีนค่าบริการค่าประกันต่างๆแล้วนะครับอันนี้คือ option สำหรับคนมีเงินนะครับจะเข้ามาล็อตแรกสี่ล้านโดสสามครั้งในเดือนตุลาคมหกสี่นะครับแล้ว
อื ม เป็นเทื่อแรกของชีวิตพี่น้อง แม่หรือบ่เคยกินเทื่อแรกชีวิตในชีวิต
ห้า ก็จะเข้ามาอีกหนึ่งล้านโดสแล้วก็ที่เหลือห้าล้านโดสสุดท้ายจะทยอยเข้ามารวมทั้งสิ้นสิบล้านโดสนั้นใครมีเงินนะครับก็ยังไม่อยากฉีดซีโนแวคไม่อยากฉีดแอสตราก็ไปรอก่อนนะครับรักษาตัวให้ปลอดภัยจนถึงเดือนตุลา
อืม กล่องละร้อยพี่น้อง เห็นเขารีวิวนะคะ เห็นเขารีวิว เอามาลองเบิ่งพี่น้อง
จะได้เริ่มทยอยฉีดโมเดอร์นาไปนะครับส่วนเรื่องของจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน ก็ต้องดูว่ารัฐบาลจะสามารถทำให้เป็นไปตามเป้าได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
อืม อืม
ความเชื่อมั่นของภาครัฐในการฉีดวัคซีน
ได้การอยู่ค่ะพี่น้อง
เป้าก็ยังคงครับเป็นไปอย่างที่ยังคงเชื่อมั่นอยู่นะครับตัวเลขของอธิบดีกรมควบคุมโรคมาแถลงแล้วว่า
ฟังเสียงเอาด้วยค่ะ อืม กรุบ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 ค่ะพี่น้อง
วันแรกของการจัดฉีด วัคซีนนะครับทั่วประเทศนั้น เก้าร้อยแปดสิบหกจุดฉีดข้อมูลจนถึงเวลาเที่ยงวันที่
เทื่อแรก
ที่ฉีดไปแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบหกรายนะครับเป็นกลุ่มอายุมากกว่า
แล้วก็สินาทีเทื่อสุดท้าย หมายความว่าจังไดแซ่บหรือบ่แซ่บ
รายครับ โรคเรื้อรังลดน้อยลงมา
โอ้ย
สองหมื่น กว่าคนที่เหลือก็เป็นอสมและบุคลากรการแพทย์
บ่แซ่บเพื่อกินหลายคำแท้สิว่าเนาะ
นะครับดังนั้นทาง
เสียดายค่ะบ่มีผู้ได้กิน
ควบคุมโรคนะครับยังมั่นใจว่าเป็นไปได้เป็นไปได้ตามเป้านะครับแต่ว่าถ้าเอา
พวกก็กินอยู่สองคำแล้วก็ลูกหนีแม่พี่น้อง
วันนี้ตัดทุนไปแสนแปดหมื่นยังไม่ถึงเป้าที่ควรจะได้ตามอัตราเฉลี่ยของมันนะครับ
แต่สิว่าจังใด
เรื่องของการระบาดในจุดต่างๆยังคงเป็น
โอ้ย
อยู่ต่อไปอย่างที่เราผู้ชมฟังว่าตอนนี้สถานการณ์การระบาดนั้นเริ่มขยายตัวไปสู่โรงงานและชุมชนต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับ
เทื่อแรก บ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย